แม่มู แม่มูไป ไปแม่มูไป แม่มูไปแล้ว
วิ่งไหนแล้ว ถอยไป ยัง
เร็ว
ถอยถอยไป
ไป
ถอยไปถอยไป
ไป
ถอย
ถอย
ถอยไปถอย
ถอยเร็ว
ถอยไป
เร็ว
ถอยยังถอยไป
เร็วเร็ว
ไปไปถอยไปถอยไป
ไป
ถอยไปถอย
ถอย
ถอย
ไป
ถอย ถอยไปถอย
ไป ไปเร็ว ไป
ไปเลยไปทางไหนเลย
ไป
อยู่ตรงทางไม่มีใครอยู่นะ
ไปเลย ไปเลยไปเลย ไป ไป
ไป
ไปไปไปเดินเดิน
ไป
เดินเร็ว เดินเลย เดินเดิน
ไป เดินไม่ต้องไปเอาหรอกครับ ไป
อ้าว
ไป แม่น้อยมาขึ้นไปไป ไปเลยไปไปแม่น้อยมาไปไป มูเลย อะไรแม่มูอยู่ล่าง นี่นี่
ตรงนั้นมันจะเป็นบ่อท่องรูอยู่ซึ่งตรงนั้นเป็นบ่อน้ำ
ไปทางได้
คนเรียนหมดเลย
มูเลยแม่มูเลยแม่มูเลย แม่มูไปเดินดีๆไปไปแม่มูไปเดินขึ้นไปไป ไปขึ้นไปเฮ้ยอะไรไป ว้า
ขวาไปขวา
ไป
ขวาไป
หันหน้ามาทางนี้นะ
ขวาไปขวา
ไป
ขวานั่นแหละขวาไป
ไป
อ้าวเขากำลังขึ้นแล้ว
ไป แม่น้อยแม่น้อย
ไป เร็วเร็วเร็ว
เร็วแม่น้อยเร็ว
ไปไป
เร็วแม่น้อยเร็ว ไป ไป
ไปนะไปทางนั้นแล้วไป ขึ้นไปขึ้นไป ไปไปไป
ไป ไปไป
ไปไปไป
ไปไปไป ไป ไปไปเร็ว
ไปไปไป
ไปไปไป ไป ไปเดินไปเดินไป ไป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 เดินไปว่าอยากไปว่าเลยไปว่าไป ไปว่าเลยไป ไป ไปไป ไป เดินเร็วเร็ว
ค่อยเดินลงมาตุลุตุลุลงมาแล้วมันเลื่อนฝนมันตก
อย่าอยากลังละแม่ไปเดินมันลงไปเลย
ไป
ไปแม่โม่เดิน